สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆช่องบ่าวสองลูกที่น่ารักทุกๆคนครับ วันจันทร์และครับ จันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีโปรแกรมกีฬาอะไรบ้าง มีกีฬาดีๆอะไรบ้าง ช่องบ่าวสองลูก จะแจ้งและจะนำโปรแกรมการแข่งขัน รายการกีฬามาปักหมุดไว้ ที่ช่องใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ แฟนๆคลับแฟนๆกีฬาที่ติดตามที่ให้กำลังใจ อย่าลืม กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ มีรายการกีฬามีโปรแกรมกีฬาดีๆวันนี้ จะนำลิงก์ชมกีฬารายการเก่ารายการใหม่ มาแจ้งครับและพบกันนะครับ